เขาไปเอาความเห็นตอนที่เข้ามาโรงพยาบาลใหม่ๆความดันเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านเจอนักข่าวก่อนท่านก็พูดว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะเนื่องจากความดันโลหิตสูง
วัดปลายนิ้วออกซิเจน sat เก้าสิบสามนี่นะครับมันไม่มีทางที่จะป่วยวิกฤตได้หนึ่ง
ความดันสูง ร้อยเจ็ดสิบ อะคุณหมอ
ร้อยเจ็ดสิบกระจอกมากครับท่านมีความดันโลหิตสองร้อยหรือสองร้อยกว่าเนี่ยแพทย์ทั่วประเทศไทยสามารถรักษาท่านได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
จะอยู่ที่ไหนก็รักษาได้ครับผมถึงพูดไงบอกครั้งนี้เนี่ยวงการแพทย์แปดเปื้อนการเมือง
ท่านเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลมีนักข่าวก็เหมือนกับนักข่าววิ่งตามเอาไมค์ถามมันไม่ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทำเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมครับก็ไม่ได้เตรียมตัวแต่ท่านได้รับข้อมูลจากตอนดึกไง
ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งตัว ค่ะ
แล้วท่านมาเจอนักข่าวตอนเช้าตอนดึกได้ข้อมูลมาตรงนี้ท่านเจอนักข่าวตรงนี้แล้วท่านก็พูดแต่มีข้อมูลที่มาจากอีกเวลาหนึ่งบอกเอ้ยจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันลงมาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอะแต่ตรงเนี้ยเขายังไม่มารายงานไงท่านเจอนักข่าวก่อนท่านก็พูดว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะเนื่องจากความดันโลหิตสูง
อืม แล้วหมายถึงคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยได้เห็นหลักฐานว่าคุณทักษิณป่วยวิกฤตส่งมาไหมคะ ป่วยรุนแรง ป่วยหนักอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือแล้ว
เขามีอยู่ในเขามีอยู่ในเวชระเบียนส่งมา
มี มีส่งมา
ก็มีครับเป็นสิบสี่โรค
สิบสี่ โรค
ถูกไม่ใช่มีโรคเดียว
วัดปลายนิ้วออกซิเจน sat เก้าสิบสามนี่นะครับมันไม่มีทางที่จะป่วยวิกฤตได้หนึ่ง
ความดันสูง ร้อยเจ็ดสิบ อะคุณหมอ
ร้อยเจ็ดสิบกระจอกมากครับผมผมผมรักษาคนไข้ผมเนี่ยความดันสองร้อย
โอ้ อัน อันนั้นหนักกว่าอีกนะ
คนไข้ผมความดันเนี่ยสองร้อย สองร้อยกว่านี่นี่เรารักษากันมาเนี่ยก็เพิ่งรักษาอยู่เนี่ยนะครับนะผมผมไม่ได้ผิดจริยธรรมแล้วผมไม่ได้ระบุว่าคนไข้คนไหน
อื มอืม อืมอืม ค่ะ
แต่ผมบอกว่าผมในฐานะที่ผมเป็นแพทย์จบแพทยศาสตร์บัณฑิตประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผมหรือเป็นอาจารย์นะผมคิดว่าลูกศิษย์ของผมเนี่ยแพทย์ที่นั้นทั่วไปนะสบายใจได้ครับท่านมีความดันโลหิตสองร้อยหรือสองร้อยกว่าเนี่ยแพทย์ทั่วประเทศไทยสามารถรักษาท่านได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น
เป็นอาจารย์อยู่ด้วย ค่ะ ค่ะ
จะอยู่ที่ไหนก็รักษาได้ครับมันเป็นโรคพื้นฐานมันเป็นพื้นฐานระดับที่ว่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยนะครับเมื่อได้รับใบอนุญาตเนี่ยจะจบมาเนี่ยการวินิจฉัยและรักษาภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะครับรักษาเบื้องต้นเนี่ยได้แน่ๆผมต้องพูดไงบอกครั้งนี้เนี่ยมันแปดเปื้อนการเมืองวงการแพทย์แปดเปื้อนการเมืองเพราะมีนักการเมืองคนหนึ่งที่ได้รับโทษจำคุกเนี่ยนะครับมาใช้เพื่อนแพทย์ของผมเนี่ยมามาให้การมาให้การรักษาแล้วให้ให้ความเห็นที่เป็นเท็จเพื่อที่จะเอาผลเนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องอยู่เรือนจำ
รักษาได้ ค่ะ ค่ะ
ผลลัพธ์เป็นอย่างนั้นและนี่คือเหตุผลที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยถึงตั้งองค์คณะเพื่อจะไต่สวนวันที่สิบสามมิถุนายนนี้ประกาศตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาว่าให้ไต่สวนซิว่าการที่ศาลเนี่ยมีหมายหมายขังเนี่ยไปที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้รับการบริหารโทษเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามคำสั่งศาลหรือยังการที่มันแปดเปื้อนเนี่ยนะครับเพราะว่านักการเมืองนักการเมืองท่านนั้นคือนายทักษิณชินวัตร
อืม